สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอ็มม่า วรรัตน์ทิ้งรักพระเอกหายไปสิบกว่าปีไม่กลับมาอีกยังจำเขาคนนี้กันได้ไหมสำหรับนางเอกจากละครดังอังกอร์หนึ่งสำหรับ ‘เอ็มม่า วรรัตน์ สุวรรณรัตน์หลังหายจากวงการบันเทิงไปมากกว่าสิบปีปัจจุบัน ‘เอ็มม่า วรรัตน์ในวัย สี่สิบห้า ปีก็สามารถคว้าปริญญาเอกใช้คำนำหน้าว่าด็อกเตอร์ได้สำเร็จแล้วทั้งนี้ ‘เอ็มม่า วรรัตน์ก็ตัดสินใจหันหลังให้วงการไปร่ำเรียนเต็มที่ทั้งนี้สำหรับการศึกษาของ ‘เอ็มม่า วรรัตน์นั้นจบการศึกษาเกียรตินิยมเหรียญทองจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญปริญญาโทศิลปศาสตร์ยุโรปศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง และปริญญาโทสาขาปรัชญาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์สหราชอาณาจักรเกียรตินิยมและปริญญาเอกทางรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยไฟบวกประเทศเยอรมนีเรียกได้ว่านอกจากความสวยแล้วยังพ่วงความเก่งมาอีกเพียบสมเป็นรองอันดับหนึ่งนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และมิสเอเชียแปซิฟิกปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เลยจริงๆทั้งนี้ทางด้านชีวิตส่วนตัว ‘เอ็มม่า วรรัตน์เธอเป็นชาวไทยไอริชโดยเจ้าตัวเคยเล่าว่าน้องประกวดตอนอายุ สิบห้า แต่ต้องบอกเขาว่า สิบหก เพราะอายุไม่ถึงประกวดที่วัดพุทธประทีปเมืองวิมเบิลดันประเทศอังกฤษงานสงกรานต์ที่โน่นสนุกมากคนไทยพร้อมใจกันหยุดงานพาครอบครัวไปเที่ยวกันคุณแม่เปิดร้านอาหารอยู่ที่นั่นเลยอยากให้ร่วมประกวดนางสงกรานต์ด้วยตอนนั้นน้องนุ่งสิ้นหน้าแทบไม่ได้แต่งปล่อยผมยาวถึงเอวผิวสีแทนแต่หุ่นจะล่ำกว่าเพื่อนหน่อยเพราะเป็นนักกีฬาและนั่นก็เป็นใบเบิกทางในการเป็นนางงามของเธอทั้งนี้ ‘เอ็มม่า วรรัตน์เริ่มเข้าประกวดเวทีนางงามตั้งแต่อายุได้ สิบห้าถึงสิบหก ปีเท่านั้นเองโดย ‘เอ็มม่า วรรัตน์ได้รับตำแหน่ง Miss Thailand ยู เค คนแรกจากการเข้าประกวด Miss Thailand ยู เค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเจ้าตัวเคยคบหาอยู่กับอดีตพระเอกดังอย่างหนุ่มคงกระพันที่คบหากันมานานกว่า ห้า ปีแต่สุดท้ายรักระยะไกลก็ต้องปิดฉากลงแม้จะเคยคิดฝันไกลถึงใช้ชีวิตคู่แต่งงานด้วยกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก news headline dot info ขอบคุณครับ